สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมที่นานะครับ ที่นา บ้านดอนเรืองนะครับตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ไร่ละ 400,000 บาทนะครับเห็นเจ้าของบอกว่า อยู่ใกล้บ่อนไก่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยว ให้เจ้าของเขานำไปนะครับ บอกว่าอยู่ติดกับถนนคลองชลประทานนะครับ จะเป็นรูปแบบไหนหรือเราไปดูกันนะครับผม ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ อีก20กว่าโลนะครับ จะถึงอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ จุดนี้ที่เราอยู่เป็นอำเภอเวียงชัยบ้านดอนเรืองนะครับ ห่างจากอำเภอเวียงชัยประมาณ3กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ห่างจากอำเภอเมืองเชียงรายประมาณ12กิโลเมตรนะครับ เป็นที่นานะครับ เป็นที่นา ครับ เจ้าของเขาขับ มอไซค์นะครับนำหน้าเรานะครับ เดี๋ยวขวาตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเลี้ยวมาจากถนนชร1173นะครับ ถนนกว้างนะครับ เป็นถนนคลองชลประทานนะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ8เมตรนะครับ รวมไหลทางนะครับ น่าจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ
เป็นสามเหลี่ยมคางหมูอ่ะ
เราก็มาถึงแล้วนะครับ แปลงนี้มีพื้นที่อยู่เท่าไหร่นะพี่
3 ไร่กว่า
3 ไร่กว่านะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูในโฉนดถึงกำ
เดี๋ยวพี่เขาจะส่งโฉนดให้เราดูอีกทีนะครับ
ตั้งแต่ที่มุมซ้ายนี่หน่อย มันจะติด ตั้งแต่ที่มุมซ้ายนี่ยิงยาวไปถึง คันนาคันนั่นแหละเจ้าคันนาคันที่เขามองหันเขียวๆนี่หันก็
อ๋อ
แล้วก็ยิงยาวมา ถึงคลองโซนทางนี้ ก็คือ
ก็คือ
ติดนี่
ตั้งแต่แนวคันสระน้ำนะครับ แล้วก็
มันเป็นตีนาเนาะแต่ว่ามันจะมีบอนไก่อยู่ที่เป็นต้นไม้เนี่ยเจ้าที่หลังคาสีฟ้าๆนั่นนะ
ครับผม
จะมี
แถวนั่นเขาเป็นอย่างเป็นบ้าน
เป็นบ้านคนเป็นบ้านสวนเนี่ยเจ้า
อ๋อเป็นบ้านสวนอยู่ติดกับบ้านสวนนะครับ
ค่ะ
เป็นบ่อนไก่นะครับพี่เขาบอกนะครับ
มีบ่อนไก่อยู่
ก็เดี๋ยวปีส่งโฉนดให้ผมเนาะในไลน์ครับเนาะ
โอเคเจ้า
ครับ เดี๋ยวจะวัดให้ลูกค้าดูเนาะ
อันนี้เป็นของปีสาวแฟน เพิ่น
ก็
แม่เพิ่นแบ่งฮื้อแล้วแกไม่ได้อยู่นี่แกเลยอยากขาย
3 ไร่กว่าใกล้เมืองเชียงรายอำเภอเวียงชัยนะครับ
แล้วตรงนี้ออกไปแป๊บเดียวก็เป็นถนนคอนกรีต
อ๋อเหรอครับ
ค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านได้นี่ไงนี่ไงเนี่ยบ้าน เป็นบ้านที่เรามาเมื่อกี้ค่ะบ้านเดียวกันคือมันเหมือนถนนเป็นวงกลมหากัน
ครับก็คือเรามาจากถนน
ถนนทางเชียงรุ่ง
ที่ ครับถนนเส้นชล1173นะครับ แต่พี่เขาบอกว่าถ้าตรงไปอีกนิดเดียวก็จะเป็น อ้อมเข้าหมู่บ้านและใก
ถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้าน
ล้ถนนคอนกรีตประมาณกี่เมตรครับพี่
ประมาณ 800-900 เมตรเนี่ยเจ้าประมาณ1 กิโลอะไปถึงอะเนี่ยมองเห็นอยู่เลยเนี่ยบ้านหลังคาสีแดงๆเนี่ย
อ๋อ ก็พอๆกันนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาจากชล1173นะครับ ก็ประมาณ1 กิโลเมตรได้นะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับของชลประทานเนาะ
แต่ฝั่งนู่นภูหินนะเจ้าภูหินคุก ฝั่งนู้นภูหินคุกแล้วก็จะมีสะพานข้ามตรงนี้แต่ถ้าไปตรงนี้ก็ ถึงประมาณเต่าๆกันนั่นเนาะก็จะถึงถนนคอนกรีตก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านไปได้แหมก็คือเป็นหมู่บ้านที่เขามาแต่กี้นี่
ครับ ก็ทางวนได้หมดนะครับ ทั้ง 3ทางเนาะ
ค่ะ วนหากันหมดเลย
ครับผมส่วนแปลงนี้ก็ได้วิว นะครับ ภูเขาเนาะ
มีเขาข้างหลังแต่ว่าตรงนี้มันจะมืดหน่อย
ได้วิวภูเขา อันนี้เป็นห้องเขาอย่างพี่
หม่อนถาดเจ้าพระธาตุศรีจอมเทพเป็นพระธาตุขึ้นชื่อของอำเภอเวียงชัย
ก็จะเห็น เขานะครับ ที่เขาเรียกว่าพระธาตุศรีจอมเทพนะครับ อยู่ใกล้อำเภอเวียงชัยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบ้านสวนอยู่หลายหลังนะครับ แถวนี้ บ้านสวนใกล้เคียงหลายหลังเลย ส่วนด้านความกว้างความลึกของที่นาแปลงนี้เดี๋ยวผมจะวัดในคลิปนะครับว่ากว้างติดถนนเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับ
ขายดีอะ ขายดีแต่ขายดีหน้าบ้านครับค้าเปิดไม่พอแปลงของคุณนุ่นเลย
นะครับ อันนี้เป็นถนนคลองชลประทานนะครับ เป็นที่นานะครับที่เขามีบริการรับถมนะครับเมื่อกี้เห็นโทรถามแฟนบอกว่า โซนนี้มาตรฐานอยู่ที่1ไร่ปรับถมเรียบร้อยอยู่ที่ไร่ละ 150,000 บาทนะครับ เหมาเลยนะครับ ต่อไร่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 093-292-7167 นะครับ หรือว่าทักไลน์วสันต์.thailand นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ